สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน 2559 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,212.12 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 1,214.93 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,181.45 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,187.65 อ่อนตัวลงมาประมาณ 24.21 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการดิ่งลงค่อนข้างแรงประมาณ 2% อ่อนตัวลงไปแตะระดับต่ำสุดในรอบ 9 เดือนครึ่ง โดยได้รับแรงกดดันจากทิศทางดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่พุ่งทะยานขึ้นทำระดับสูงสุดใหม่ ตอบรับแนวโน้มหรือตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังคงมีทิศทางค่อนข้างแข็งแกร่ง ประกอบกับรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC บ่งชี้ว่าประธานเฟดในสาขาต่างๆ ยังคงต้องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม และบริษัท CME Group ระบุว่านักลงทุนคาดการณ์ว่ามีโอกาสถึง 100% ที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม พร้อมทั้งทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีทิศทางที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง สถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยหลักในการกดดันให้ราคาทองคำมีการทิ้งตัวลง ประกอบกับแรงขายตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำมีการทิ้งตัวลงหลุดระดับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จึงเกิดแรงขายตาม สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 13.343 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 891.567 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 10,796.00 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปในระดับ 16.35 อ่อนตัวลง 0.28 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปในระดับ 19,083.18 จุด บวกขึ้นมา 59.31 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปในระดับ 1.0556 อ่อนตัวลง 0.0068 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปในระดับ 101.68 บวกขึ้นมา 0.64 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากดอลลาร์พุ่งแตะระดับสูงสุดรอบใหม่ ใกล้ระดับสูงสุดในรอบ 10 ปี ตอบรับแนวโน้มเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีการทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมของปี 2003 โดยได้รับแรงหนุนจากทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังคงสดใส ประกอบกับ กระแสการคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ทั้งนี้ดอลลาร์ยังได้รับแรงหนุนจากยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐในเดือนที่ผ่านมาจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน และกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังจากรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC ล้วนแต่เป็นปัจจัยสนับสนุนให้ดอลลาร์มีทิศทางทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมเมื่อดาวโจนส์และ S&P 500 ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ยังแสดงให้เห็นถึงเม็ดเงินในการลงทุนไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งส่งผลเชิงลบต่อทองคำ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในทิศทางเดียวกับดัชนี S&P 500 ก่อนที่ตลาดหุ้นสหรัฐจะปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้า ทั้งนี้หุ้นดัชนีอุตสาหกรรมมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแม้เทคโนโลยีจะมีการปรับตัวลดลง เลยถ่วงให้ดัชนี NASDAQ ไม่ได้มีการทะยานขึ้นด้วย โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์บวก 59.31 จุด หรือว่า 0.31% S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.78 จุด หรือว่า 0.08% NASDAQ มีการปรับตัวลงเล็กน้อย 5.67 จุด หรือว่า 0.11% ขณะที่ราคาทองคำยังคงถูกกดดันเพิ่มเติมเมื่อบอนด์ยิลด์ของสหรัฐยังคงให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสดใส นักลงทุนจับตานโยบายทรัมป์และข้อมูลเศรษฐกิจเป็นปัจจัยชี้นำ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีราคาปรับตัวลดลงส่งผลให้อัตราผลตอบแทนมีทิศทางที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและก็สดใส ทั้งนี้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีดีดตัวขึ้นสู่ระดับ 2.39 ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 30 ปีอยู่ที่ระดับ 3.07% ซึ่งราคาพันธบัตรและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรมักจะสวนทางกัน ทั้งนี้นักลงทุนยังคงมีการเข้าซื้อหรือเก็งกำไรจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทิศทางราคาทองคำและเป็นแรงหนุนให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าต่อ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับบริเวณ 1,175 1,162 และ 1,150 แนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,194 1,203 และ 1,214 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำพยายามยืนเหนือบริเวณ 1,183 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากทรงตัวในระดับดังกล่าวได้หลายชั่วโมง มีโอกาสที่จะเกิด Technical Rebound หรือการดีดตัวขึ้นระยะสั้น ทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,194 ถึง 1,203 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรก็ตามการดีดตัวขึ้นของราคา หากไม่ผ่านระดับดังกล่าว ยังแนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขาย โดยประเมินในส่วนของโซนแนวรับบริเวณ 1,183 ถึง 1,175 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นจุดในส่วนของการพิจารณาเข้าซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นอีกครั้ง แต่ทั้งนี้หากราคามีการทิ้งตัวลงต่อหรือหลุดแนวรับสำคัญระดับ1,175 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ควรตัดขาดทุนเพื่อควบคุมความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ